สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Minecraft ทุกคนนะครับ คือผมนะครับ มีข่าวไม่ค่อยดีจะมาบอกนะครับ ก็คือนะครับ ผมไปกดผิดนะครับ ผมไปกดลบอันนั้นไปแล้วนะครับ ไอ้สอง อี พี ที่ผมทำไปนะครับ ผมก็คือผมต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผม พอดีผมเป็นคนเซ่อซ่า ก็ต้องมาเริ่มใหม่กันหมดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่ตั้งใจ เดี๋ยวขอต่อมาเลยครับผม ชีวิตของผมก็จะมาเริ่มเล่นใหม่ ก็อาจจะไม่เหมือนใครๆผมขอโทษที ผมจะมาสร้างบ้านใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละ ผมไม่อยากไปไกลและเดี๋ยวแม่งกลับไม่ทัน ผมไม่ใช่คนตั้งครรภ์ที่มาอยู่ที่นี่ ผมเป็นคนอัปรีบันลีจังไร คือก็พูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนฟังกันนะ จะได้เข้าใจ อันดับแรกต้องมาเก็บแครอท ก่อนที่ไอ้พวกนี้จะแย่งกูเก็บ ไม่ ฟันทิ้ง แล้วก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักยิ่ง ผมต้องพูดจริงๆ เราต้องมาหาที่อยู่กันใหม่หรือเปล่า เราต้องไปหาโรงหลอมเหล็ก อย่าเอามาทำผัดเผ็ด โอ้โห กูเจอบล็อกแกะ เจอแกะ เจอแกะ จะหนีกูไปไหน จะหนีกูไปไหน ไปไหน ไปไหน โอ้โห สองตัว มันเราต้องใช้ถึงสามตัว แล้วก็ไม่ใช่แม่ครัวที่จะมาทำเหี้ยอย่างนี้ ผมเป็นคนอัปรีจังลีบันไล ผมอาจจะตัดคลิปบ้างก็เป็นไปได้ ว้าวว้าวว้าว ที่นี่มันแหล่งรวมแกะหรือยังไง ผมไม่เข้าใจไม่เอาบล็อกแกะตีดีฝ่า ใช้มือตีดีนะ นี่ไง ตีสองเสร็จกรูหมู อุดอุดอุด อุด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  ไม่เอาดีกว่า เก็บขนแกะอีกอันก่อนนะ เมื่อกี้ก็เจอหนึ่งตัว แม่งเป็นพ่อครัวเลยมันต้องทำอย่างนี้ ถามจริงๆเลยพี่กูพูดอะไรกูไม่เข้าใจเลย ถ้าคนไม่เคยฟังแรปก็มาฟังผมแรปได้ ผมอาจจะแรปไม่เหมือนใครๆ แล้วก็ไม่มีใครเหมือน ปะบุ๋มมันบาดเปียวเฟียวฟ้าวมาพร้าวแก้ว เออ เราต้องไปหาโรงหลอมเหล็ก ผมก็เจอแล้ว เพราะว่าผม ที่ผมมาไกลขนาดนี้ ผมก็จะมาหาโรงหลอมเหล็ก ผมไม่ได้มากินผัดเผ็ดแต่อย่างใด และอย่าเพิ่งไปฟังไข่เพราะนี่ไงคือโรงหลอมเหล็ก ตรงนี้ดีฝ่านะ อาจจะคุดช้าหน่อยนะ ก็ต้องขออภัย ผมอาจจะตัดคลิปตอนตัดไม้ก็เป็นไปได้ เพราะมันจะทำให้ทุกท่านเสียเวลา และรำคาญใจ อาจจะมีดาบอยู่ในนี้ก็เป็นได้ ไอ้นี่มันคืออะไร แอปเปิลสองลูกนี่เป็นกล้วยระเบิด โอ้โห มันจะของกระจอกกระจอก มัน โอ้โห ไม่ได้กินครับเพ่ ไม่ได้เล่นโคโยตี้นี่นะครับผม ไปดีกว่านะครับผม เรากลับไปที่เดิมที่เราเกิด เราจะไปสร้างบ้านเกาะที่อยู่ ถัดจากตรงนั้นนะครับผม เกาะลาฟเทลครับ เกาะสุดท้ายของ เกาะที่โรเจอร์ ได้ทิ้งวันพีชไว้นะครับ ไอสลัดมันคนละเรื่องกันแล้ว คงไม่คาดแค่จะตีประต่อมันเป็นเรื่องเดียวกัน นี่ใช่ไหมทางไปลาฟเทล เกาะสุดท้าย เออ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ เอ้ย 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 ฝั่งนั้นก็น่าสน ตรงนี้ก็เป็นป่านะ แต่เสือกมีหมู่บ้าน ผมนี่รำคาญไม่รู้ทำยังไงดี ตอนนั้นมันจะแหลกนิดหนึ่งนะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ โอเคครับ ผมเราจะมาสร้างนี่ไงเกาะที่ผมเจอ อ้าว ไอสัตว์ แล้วก็จะสร้างบ้านอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะครับผม นี่เลยนะ ตัดไม้ก่อนอันดับแรก เดี๋ยวผมขอตัดต่อคลิปแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ครับก็ตัดต้นไม้เสร็จแล้วดูครับผมใช้ขวานถึงสองอัน ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับผมสองอันจริงๆ แล้วก็ต้องเดินหาที่สร้าง บ้านแห่งใหม่ นี่ครับผมที่ผมจะมาสร้างก็คือตรงนี้ ฟ้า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  ไม่ครับผม บ้านเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน เอ พี ซี นะครับ เพื่อเป็นการสะดวก โอ้โห เอาตรงนี้ ตรงนี้ไม่ดีครับ เดี๋ยว หาทำเลที่สร้างบ้านสักพักก่อน มันก็มืดแล้วนะครับตอนนี้ แล้วผมทำธุระมา โอ้โห เดี๋ยว ปิดโหมดสัตว์ก่อนนะ ผมต้องขอหาที่พักอาศัยก่อน มันมืดมากมองอะไรไม่ค่อยเห็น ต้องหาบ้านที่จำเป็นในการอาศัยอยู่ ตกไปนี่อาจตาย ปลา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  ทำไมเวลาผมแคสเกมมันจะต้องมีเสียงสัตว์ตลอดเวลา หรือผมเป็นคนที่ไม่ธรรมดา ในบรรดาหมู่สลัด แถวนี้แหละนะ หาบ้านต้นไม้แล้วกันนะครับผม ขอต้นไม้เดียวเดียว ต้นไม้เดียวเดียวก็ต้นนี้ยังไง เรียบร้อยครับผม ผมก็ขอคราฟหีบก่อน ก็บ้านเอาไว้สร้างพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ให้สร้าง อี พี ต่อไป นะครับ เตียงอันดับแรก ครับไม้ครับผม เราใช้มาเยอะมากพอสมควร เหลือครับเพียงสักสองอัน หนึ่ง สอง ที่เหลือก็คราฟไม้ โอเคครับผม เออครับครับครับได้ยินแล้วครับ อ้าวเฮ้ยผมมีหีบอันนี้ว่าอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาไว้บนบ้านแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่อยากให้ผมแคสเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม